สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีรถส่วนตัวมานำเสนอครับผม คันนี้เป็น Mini Cooper S นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะครับผม เครื่อง พันหกร้อย นะฮะ เทอร์โบนะครับ แรงแล้วครับ รถยุโรปนะฮะ เอ่อ มีค้ำโช้คนะครับ เอ็ม เซเว่น นะฮะ แล้วก็เป็นโช้คแก๊ป สี่ต้นนะครับ ปรับได้หลายระดับครับ กี่ระดับไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะฮะ มา โอเค รถบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ โอเค โอเคนะครับ ดูครับ ตามนี้เลยนะฮะ ล้อฮามันขอบ สิบแปด นะครับ ยางมิชลินนะฮะ สี่เส้นนะครับ สภาพดีนะฮะ อ่า ล้อฮามันแท้นะครับผม ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ อย่างนี้เลยครับ อ่า โอเค เรามาดูฝาท้ายกัน นี่ครับ ฝาท้ายนะครับ ใส่ของได้นะครับ ไปตลาดใส่ของได้ เบาะแถวหลัง ถ้าอยากใส่ของเยอะกว่านี้ก็พับนอนไปได้นะครับ นี่ครับ ดูครับความเดิมนะฮะ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ สวยครับคันนี้ เครื่องดีทุกอย่างจบหมดนะฮะ อ่า ประมาณนี้ ผมไม่พับเบาะให้ดูนะครับ เพราะมันจะยิ่งเสียเวลานะฮะ โอเค อืม ครับผม อืม โดยรวมประมาณนี้เลยนะครับ อืม โอเค นี่คือภายนอกมาดูภายในกันดีกว่า คันนี้มีอะไรบ้าง กุญแจผมมีสองดอกนะครับ มีให้สองดอกเลยนะฮะ มา เรามาดูกัน ภายในนะครับ คอนโซลต่างๆ สวยงามมากนะครับผม อ่า ครับ เกียร์ออโต้นะฮะ แต่คันนี้แรงนะครับ ใครมาเผลอดันนะฮะ ผมบอกเลยครับ มินินี่เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ช้านะครับ ตัวพันหกนะครับ Cooper S นี่ไม่ไม่ช้านะครับ เบาะหลังนะครับ สภาพดีนะฮะ โอเค แล้วผมขอ รีวิวทีเดียวเลยเนาะ คันนี้เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ เสียงดีมากครับ อ่ะ วิธีสตาร์ทแล้วก็เสียบกุญแจเข้าไป ฟืบครับ เหยียบเบรกนะครับ อ่ะ เพลงมาเลยครับ อ่า เครื่องเสียงประมาณนี้นะครับผม อ่า ผมขอปิดก่อนนะ แอร์ออโต้นะครับ อ่า ครับ จอนะครับ เป็นระบบอย่างนี้แล้วนะครับ อ่า เราเล่นได้นะครับ ลูกเล่นในรถก็เยอะครับ เครื่องเสียงดีมากครับคันนี้นะฮะ เกียร์นะครับ ปรับชิปที่มือก็ได้นะครับ ขับโคตรสนุกครับคันนี้ผมบอกเลยฮะ นะครับ ขับมันมากนะครับ ไฟในรถนะฮะ เราจะปรับได้หลายระดับนะครับผม เราจะปรับตรงนี้นะครับ ให้มันมันจะเปลี่ยนไปตามสีได้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู อ่าแป๊บนึงครับ อ่า ดูครับ เหลือง ปกติผมชอบสีม่วงนะ กลางคืนนี่เหมือนอยู่ในเล้าเลยฮะ อ่า นี่ฟ้านะครับ อ่า ผมชอบสีม่วงประมาณนี้กลางคืนมันจะแบบ ในรถจะดู อลังการหน่อย อ่า นะฮะ โอเค มาดูซันรูฟกันนะครับ อ่า กระดกได้ทั้งหน้าและหลังนะครับผม แต่เราอยากเปิดอีกชั้นหนึ่งอ่า ก็ระบายอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ หลังคาซันรูฟ ใช้ได้ดีหมดนะครับผม อ่า เป็นหลังคาแก้วทั้งคันนะครับ อ่า โอเค มองท้องฟ้าเห็นทั้งแถวหน้าแถวหลังนะครับ มันเป็นรถที่ขึ้นมาขับแล้วบรรยากาศดี แล้ว feeling การขับก็จะเหมือนแบบอารมณ์ เหมือนขับโกคาร์ทหน่อยๆอ่ะ มันมันนะ มันเล็กอย่างนี้แต่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ มันโอเคเลยฮะ มันเร็วใช้ได้ครับ มันก็จะมีพวก control ปรับอะไรจากตรงนี้นะฮะ แต่ยืนได้ทีเครื่องเสียงดีมากครับ ตึบๆเลยฮะ เครื่องเสียงคือไม่ต้องไปทำแล้วครับ เพราะ Harman Kardon ทั้งชุดนะครับคันนี้นะฮะ รถไมล์วิ่งมาแสนหกครับ วิ่งมาแสนหกนะครับคันนี้นะฮะ อือฮึทุกอย่างดีนะครับผม อ่ะ ประมาณ ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับ ก็รถผมใช้เองอยู่อะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไม่มีเวลาขับนะฮะ ว่าจะไปลองเล่นอย่างอื่นดูบ้างนะครับผม อ่า เนี่ยครับ body บางเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ใครสนใจจัดได้เลยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ปัญหาความร้อนไม่มี คันนี้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ การันตีด้วยตัวผมใช้อยู่เองนะฮะ อ่า ก็จะมีกระจกนะครับ คาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็จะมีหางหลังแต่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ รอบคันก็ประมาณที่เห็นนะฮะ นี่นะครับ สนใจยังไงติดต่อมาเลยนะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ ผมส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าใครเอาคันนี้ผมขับไปส่งให้เองเลยฮะ นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ